สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัญชิตา สิงห์สัง
ดิฉันนางสาวณัฐธิดา พรหมจารี
ดิฉันนางสาวรจนาบัวใหญ่
ดิฉันนางสาวพิมอุษา ชุมชัย
ดิฉันนางสาวอารยา วงศาทุม
ดิฉันนางสาวรัตนากร ทองทับ
พวกเรากำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง โรงเรียนอ่างศิลา อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเก้า วันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอโครงงานการศึกษาค้นคว้า สร้างองค์ความรู้และนำเสนอสู่ชุมชน IS สอง ในหัวข้อเรื่อง น้ำดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพ คุณครูที่ปรึกษาโครงงาน คุณครูจิรวัฒน์ดอกดวงค่ะ
ที่มาและความสำคัญ การทำน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพในปัจจุบัน ในการทำนั้นมีกระบวนการทำที่ยากและลงทุนมาก ใช้ส่วนผสมเยอะ ถ้าซื้อก็ราคาแพงมาก พวกเราจึงคิดว่า ถ้าผู้คนในปัจจุบันหันมาทำน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพทานกันเอง จะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย และยังเป็นการใช้ผลไม้ในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์ ทำง่าย รับประทานแล้วเกิดประโยชน์แก่ร่างกายเป็นอย่างมาก
วัตถุประสงค์ เพื่อใช้ผลไม้สมุนไพรในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์ เพื่อให้รู้คุณค่าของสมุนไพรในท้องถิ่นของบ้านเรา เพื่อศึกษาขั้นตอนในการทำน้ำสมุนไพร เพื่อให้ผู้คนหันมาดื่มน้ำสมุนไพรมากขึ้น เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพ
ประโยชน์ของใบเตย หนึ่ง การดื่มน้ำใบเตยช่วยแก้อาการอ่อนเพลียของร่างกายได้ สอง ช่วยปรับสมดุลในร่างกาย สาม ช่วยป้องกันการแข็งตัวของหลอดเลือด สี่ ใบเตยช่วยดับพิษร้อนภายในได้เป็นอย่างดี ประโยชน์ของอัญชัน หนึ่ง ช่วยลดน้ำตาลในเลือด เหมาะกับผู้ป่วยโรคเบาหวาน สอง เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย สาม ขับปัสสาวะและเป็นยาระบายอ่อนๆ สี่ ชะลอริ้วรอย และดูแลผิวพรรณให้เต่งตึงกระชับ วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ใบเตย สอง น้ำตาล สาม มะนาว สี่ หม้อ ห้า แก้วน้ำ หก ช้อน เจ็ด อัญชัน ขั้นตอนการทำน้ำใบเตย นำใบเตยหอมล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นนำใบเตยหอมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไปในหม้อ แล้วเทน้ำสะอาดลงไป นำไปต้ม พอน้ำเดือดก็เบาไฟลงต้มไปเรื่อยๆ จนสีของใบเตยเขียวอ่อนเจือจางอยู่ในน้ำต้มนั้น ก็ให้เอาใบเตยหอมออก โดยใช้วิธีกรอง หรือจะเอาช้อนตักออกให้เหลือแต่น้ำใบเตยอย่างเดียว นำเกลือป่นใส่ลงไป แล้วนำน้ำตาลทรายแดงใส่ลงไป จากนั้นคนให้น้ำตาลละลายเข้ากัน แล้วปล่อยให้เดือดต่อไปสักพักด้วยไฟอ่อนๆ ประมาณ ห้า นาที ค่อยยกลงจากเตา ขั้นตอนการทำน้ำอัญชัน หนึ่ง ใส่น้ำลงในหม้อ นำขึ้นตั้งไฟต้มจนเดือด ใส่ดอกอัญชันลงต้ม ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีแล้วยกลงจากเตา พอยกลงจากเตาแล้ว ให้กรองดอกอัญชันออกเอาเฉพาะน้ำ สอง ผสมน้ำดอกอัญชันกับน้ำเชื่อมและน้ำมะนาว คนผสมให้เข้ากัน ชิมรสตามชอบ เทใส่แก้วตามด้วยน้ำแข็งพร้อมดื่ม